ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Deck Profile วันนี้นะครับ แล้วก็ยังอยู่กับ Deck Profile หุ่นยนต์อีกแล้วนะครับผมนะกับหุ่นยนต์วันนี้จะเป็น Dimension Police นั่นเองนะครับนะว่าก็วันนี้จะเป็นสายหุ่นยนต์ขาดสติ เอ้ยหุ่นยนต์ต่างมิตินะครับผมนะ โดยหุ่นยนต์ต่างมิตินะครับวันนี้จะเป็นอ่าเนื่องจากมีของใหม่จาก จี บี ศูนย์ หนึ่ง ออกมาเสริมนะครับทำให้มันค่อนข้างเล่นง่ายขึ้นเราเลยจัดมันเป็น deck profile ให้ดูนะครับ และอย่างเช่นเคยว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกแน่นอนว่าการจัด deck คือการจัด deck ที่อ่าเป็นทางเลือกให้น้องๆแล้วกันนะครับเรียกอย่างนี้ดีกว่านะครับน้องอาจจะจัดอย่างนี้แล้วชอบอย่างนี้ แต่พอมาฟังความคิดเห็นพี่อาจจะเปลี่ยนความคิดแล้วอาจจะชอบเหมือนพี่ครึ่งนึงอาจจะชอบเหมือนน้องครึ่งนึงอะไรเงี้ยคือเป็นทางเลือกให้น้องๆแต่ละคนนั่นแหละนะครับเพราะมันไม่มีผิดไม่มีถูกโอเคมาเริ่มกันเลยครับนะกับตัวเริ่มนะครับสายนี้ก็จะเป็นตัวอ่าไดอะไรวะ อ่าไดแมกนัมนะครับผมนะที่มีความสามารถเอามันยัด soul van เราบวก สี่พัน จนจบ turn แค่นั้นเอง ง่ายสุดแล้วตัวนี้นะครับสำหรับ trigger นะครับผม trigger ก็จะมีคินะครับผมติดอ่าหุ่นจิเกนพี่เรียกว่าจิเกนนะหุ่นยนต์ทางมิติมันอ่านว่าจิเกนภาษาญี่ปุ่นอ่าคิใหม่ครับใน อี บี ติดจิเกนเช่นกัน แล้วก็ดอฮิลเป็นคิแต่ดอสี่ฮิลสี่ครับไม่ต้องจั่วหนักครับรอบนี้จั่วหนัก deck out ครับปกติเล่นกันกับ deck out ตายกันอยู่แล้วนะครับนะก็ตามนี้เลยนะครับผมนะก็จะเป็นคิแปดดอสี่ฮิลสี่นะครับโอเค เก็บแป๊บหนึ่งนะครับนะต่อมานะครับผมจะเป็นเกรดหนึ่งของเรานะครับนะเกรดหนึ่งก็จะเป็น พี จี นะครับแต่เราจะใส่เป็น พี จี เก่านะครับผมเนื่องจากมันติดชื่อ Dimension Robo หรือว่า Jigen นั่นเองนะครับอ่า ไดไลออนนะครับผมนะไดไลออนเนี่ยมันเป็นตัวปลด Limit Break สี่ นะครับซึ่งมันเอามาเล่นกับ Legion ก็ได้นะครับหรือไปเล่นกับพวก Limit Break ก็ได้เพราะว่า skill ของไดยูชะต้องบอกว่าใน soul มีสามใบแล้ว Limit Break สี่ปุ๊บบวกหนึ่งคิแล้วมันทำให้ตัวหลักอ่ะมันเตะการ์ดได้นั่นเองเราเลยใส่มันสี่ใบเลยนะครับทิ้ง stride ครับอันนี้จริงๆมันเป็นของอ่า Cosmic Hero แต่ว่าเราก็ใส่สองใบเผื่อทิ้งแค่นั้นเอง Commander Laurel นะครับผมนะ Commander Laurel ก็ใส่สามใบต้องบอกก่อนว่าอนาคตอันนี้พี่พูดถึงอนาคตนะยังไม่รู้ว่าจะเกิดไม่เกิดไม่รู้อนาคต Commander Laurel ถ้ามันเกิดโดนอ่าจำกัดการใส่จริงๆมันถ้าแบบญี่ปุ่นนะถ้าแบบญี่ปุ่นจะเหลือตัวเดียวเลยถ้าเกิดโดนการจำกัดการใส่จริงๆนะครับอาจจะไปใส่ทิ้ง stride เต็มก็ได้นะหรือจะไปใส่ตัวอะไรที่เป็นขาหงขาหุ่นอะไรก็ได้นะครับนะหรือจะไม่ใส่ Commander Laurel เลยก็ได้อันนี้คือตอนนี้ใส่ได้ใส่ไปก่อนนะครับนะสามใบนะครับโอเคเกรดหนึ่งกี่ใบวะห้าใบห้า ห้าแปดสิบสามนะครับผมโอเคที่เกรดสองนะครับเกรดสองก็จะมีไดบาเลตนะครับมี skill คืออ่าในช่อง rear guard เป็น active counter blast หนึ่งเอามันเข้าสู่ soul นะครับเลือกอ่าถ้าเลือก vanguard แล้วติดชื่อหุ่นยนต์ต่างมิติบวก สี่พัน แล้วได้รับเทคเมื่อโจมตีฮิตสามารถ retire ฝั่งตรงข้ามได้หนึ่งใบนั่นเอง และต่อมาผมไดเจตนะครับไดเจตเนี่ยมันเป็นของใหม่ใน อี บี นะครับที่มีความสามารถคืออ่า อ่า active ในช่อง rear guard นะครับ once per turn นะครับ gen break หนึ่งเก็บการ์ดเกรดสามของเรานะครับ ไว้บนกองอ่าจาก drop soul ไว้บนกองการ์ดเสร็จปุ๊บ จากนั้นสลับ deck นะผมเลือก vanguard ที่ติดหุ่นยนต์ต่างมิติเราหนึ่งใบบวกสี่พันแล้วได้รับเทคครับผมเมื่อโจมตี hit vanguard สามารถ counter blast หนึ่งเพื่อจั่วได้นั่นเอง แค่นี้เองนะครับแต่จริงเอาเทคเก็บมาครับ ไม่ได้เทคจั่วหรอก ต่อมาก็จะเป็นอ่าไดดักอา ชื่ออะไรว่าไดดากอนปะไดดากอนนะครับ ตัวตีสิบสองติดอ่า หุ่นยนต์ต่างมิตินะครับ ทั้งหมดก็ สิบใบแค่นี้เองนะครับ สุดท้ายของเกรดธรรมดาคือเกรดสามนะครับ ก็จะเป็นคู่ Legion หลักนะครับนะ True Ultimate Gate Daikaiser เรียกแค่นี้แล้วกันนะครับ ที่มีความสามารถคือ ถ้าในอาอยู่ในสภาพ Legion นะครับ และใน soul มันมี ใน soul มันมี ขออภัยอ่านแล้วกันเบลอ โอเค มีความสามารถแรกก่อน Legion กับ Great Daiyusha แล้วก็ความสามารถที่ สอง คือ Continue อ่าถ้า unit นี้อยู่ในสภาพ Legion นะครับผม และถ้าใน soul เรามีการ์ดที่ชื่อจิเกนสามใบบวกหนึ่งคิ และมีเทคอันนึงคือ auto นะครับในช่อง vanguard counter blast หนึ่ง เมื่อได้เช็คเจอการ์ดเกรดสามนะครับผมนะอ่าและถ้า mate มันตัวเนี้ยเป็นสองคินะครับ สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายนะครับ retire การ์ดที่เอามาป้องกันได้ก็คือเตะการ์ดนั่นแหละนะครับ ง่ายๆ โอเค ต่อมาก็ไดยูชะครับ มี skill สองอย่างคืออันแรกคือ limit break สี่มันจะบวกอ่าถ้าใน soul มีหุ่นยนต์ต่างมิติ สาม ตัวจะบวก สองพันบวกหนึ่งคิแล้วก็มีอีกเทคหนึ่งคือถ้ามีคุณอาไดยูชะร่างแรกอยู่ใน soul จะบวก สองพัน เป็น cost ride นะครับนะโอเค สุดท้ายกับ Break Ride นะครับ Break Ride ก็จะมีความสามารถคือ counter blast หนึ่งครับ เมื่อมันมีการ์ด ride ทับที่เป็นคัน Dimension Police นะครับ บวกหมื่นบวกคีให้ตัว vanguard และได้รับเทคครับผมเมื่อเช็คเจอการ์ดเกรดสามสามารถ retire การ์ดของฝ่ายตรงข้ามได้นั่นเองนะครับนะทั้งหมดก็สิบ อ่าเจ็ดสิบใบนะครับนะเกรดสามเราใส่สิบใบ อ่า สุดท้ายกับเกรดสี่นะครับผมเราใส่โอเมก้านะครับนะเอาไว้ลดพลังหนึ่งใบนะครับเพื่อเอามากดต้นเกมฝั่งตรงข้ามแบบเราเร็วๆขึ้นอย่างเงี้ยเอาโอเมก้ามาไล่กดต้นเกมพลังเขาต่ำๆดีการ์ดไม่ได้นะครับต่อมาก็บิสตานะครับเมื่อตี van สามารถ counter blast หนึ่งหงายอะไรก็ได้ใน G Zone นะครับจะบวก ห้าพัน ตามจำนวนการ์ดที่หงายใน G Zone อันนี้ก็ใส่ไว้สามใบนะครับเพื่อเราจะเร่งให้ X Tiger ทำงานได้นะครับนะสุดท้ายก็เป็น X Tiger ที่มีความสามารถคือเมื่อโจมตี vanguard สามารถหงายตัวเองนะครับแล้วมันจะบวกพลัง สี่พัน ตามจำนวนการ์ดที่หงายใน G Zone คือเราจะไม่เล่นไอตัว ของมันคือขออนุญาตนะครับเดี๋ยวพี่หยิบให้ดู คือตัวนี้นะครับอาไดเอิร์ธนะครับเนื่องจากว่าพี่ไม่ได้จัดเพื่อซับไดเอิร์ธเลยพี่จับจัดมันเพื่อซับให้คู่เจียนนะครับและรู้สึกว่าใช้ไดเอิร์ธเนี่ยมันเปลือง dam มากๆนะครับซึ่งจริงๆมันอาจจะกิน dam เยอะไหมมันอาจจะไม่เยอะหรอกแต่มันไม่มีตัวหงาย dam แค่นั้นเองเราเลยไม่อยากกินให้มันเปลืองนะครับนะก็เลยใช้เป็นล็อตนี้แทนนะครับนะโอเคทั้งหมดแปดใบก็ตามนี้ วิธีการเล่นนะครับ มันก็จะเหมือนเดิมนะครับ แลกได้แลกนะครับสำหรับสายนี้ โอเค อาจจะเอามาปุ๊บนะครับ ride ถ้าเจอ clan เผา พี่แนะนำว่าให้เอาตัวเริ่มหนีเข้าไปใน soul ก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยว soul ไม่พอ แล้วมันจะเล่นลำบากนะครับโอเคอาจจะ ride เป็นไดดากอนนะครับ ถ้าเจอ clan เผาก็บวกพลังเป็น สี่พัน ไปเลย ช่างบวกอีก สี่พัน เป็น หมื่นสามพัน ไปเลยช่างมันนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยว soul เราไม่พอแล้วเราจะไปเล่น Legion ลำบากนะครับ โอเค อาจจะเป็นอย่างนี้ในช่วงต้นเกมนะครับ และทีนี้อ่ะในกรณีที่โชคดีคือเราได้ยืน break ride ก่อน และถ้าโชคดีกว่านั้นคือทุกอย่างขึ้นพร้อม เราก็ทำการลงเลยครับหนึ่งปลดเบรกไว้ข้างหลังนะครับสองรอเร็วนะครับ ถ้าเราขึ้นสามได้ก่อนแล้วมีรอเร็วเนี่ยแห่เลยครับนะและยิ่งเจอพวก clan ใหม่ๆเนี่ยแห่ไปเถอะนะครับโอเค และสุดท้ายก็อาจจะเป็นไดเจสก็ได้ โอเค เป็นตามนี้แล้วกันนะครับนะจริงๆไอ้จะเป็นอะไรก็ได้แต่ถ้าไปมีรอเร็วยืนพี่แนะนำให้เป็นตัว ที สิบสอง ยืนคู่กันนะ เพราะมันจะโอเคกว่า โอเค แล้วทีนี้เราโจมตีถ้าเขาเป็น deck รูปแบบใหม่ที่มี พี จี การ์ดได้แต่ van ตี rear เลยครับอ่าหมื่นแปดตี rear เสร็จปุ๊บ ถ้าตี hit เราก็ทำการ rest หมดได้อะไรโยนให้ van หมดครับ ลุกขึ้นมาใหม่ ตี van ทีนี้ถ้าสมมุติมันแบกคีอยู่เนี่ยมันจะค่อนข้างหนักนะครับนะ จะเป็นหมื่นหกมีคีหรือสองหมื่นหนึ่งมีคีอะไรก็ว่าไปนะครับ โอเค แล้วถ้าสมมุติทีนี้เราก็มี dam หนึ่งให้ใช้นะครับ เราไม่ต้องรอแล้วนะครับนะเพราะว่าในการนี้เราก็แค่ถ่วงเวลาให้มันได้ใช้เฉยๆนะครับ พอปุ๊บใน turn ต่อไปเรามีปลดเบรกแล้วฝั่งตรงข้ามไม่ใช่ clan เผาโอ้สบายครับ หลุมเราเราก็กาดให้มันมิดๆไปให้มันมีแค่เหลือ dam หนึ่งใช้ก็พอเหยียบเบรกไปเลยนะครับ เหยียบเบรกเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ทำการ counter blast หนึ่งนะครับ แล้วทีนี้ก็ทำการซิกมงซิกเมดอะไรนะครับ หาคู่เจียนมันออกมา มันจะคือมันจะเดินเกมได้เร็วขึ้นแค่นั้นแหละนะครับนะโอเคแค่นี้ turn นี้ก็นับ soul มีสามโอเคและยูชาบวกหนึ่งคีนะครับ แล้วก็ตัวไอเนี้ยบวกหนึ่งคีก็จะเป็นสองคีแล้วก็ได้ skill break ทำให้เป็นสามคีอันนี้ก็ตีเบาๆแล้ว อันนี้คือ Legion มันสอง สองบวก skill ปลด limit break ปุ๊บ ใน soul มีสามเป็นสอง สี่นะครับสอง สี่แล้วก็เป็นอ่า break ride เป็นสาม สี่ สามคีนะครับ อันนี้ก็อ่าจะใช้ปุ๊บเสร็จถ้าเราแบบ Legion ปุ๊บยังมีการ์ดที่เหลืออยู่ข้างนอกนะครับไม่แนะนำให้เหลือการ์ดเกรดสามให้สักใบหนึ่งก็ใช้ไดเจสเนี่ยช่วยเก็บแล้วก็จะบวกให้ van อีกก็ได้นะครับนะทีนี้เราก็ตีเลยครับ ตีอัด van ไปเลย เพราะว่ายังไงต้นเกมเนี่ยโดนสามคีอย่างเงี้ยค่อนข้างหนักเรายังไม่ต้อง stride ก็ได้ ตีแค่นี้ก็ได้ครับนะถ้าสมมติต้นเกม break ride ขึ้นเป็นในภาวะรูปแบบเนี้ยพี่ก็แนะนำว่าให้เดินเกมเร็วไปเลย ไม่ต้องไปรออ่ารอเล่น stride เหมือนเมื่อก่อนนะครับ อย่างที่พี่เคยเห็นพี่เล่นในคลิป battle นะคือต้อง stride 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 แล้วค่อย Legion ทีหลังเพราะว่าอะไร เราไม่รอสี dam แล้วครับปลดเบรกมีนะครับ พอตีไปเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ถ้าเกิด hit ก็ rest หมดนะครับนะเกิดการ์ดเราเตะได้นะครับลุกขึ้นมาตีอีกทีหนึ่งนะครับ แค่นี้เองนะครับ เช็คสามก็เตะการ์ดได้ประมาณนี้นะครับ โอเค และทีนี้เราก็จะกดอย่างเงี้ยสองคีไปเรื่อยๆ โดยที่ว่า deck เนี้ยมันไม่ต้อง stride ก็ได้นะครับนะ ก็จริงๆอ่าพอมันไม่ stride เนี่ยมันจะ ค่อนข้างง่ายนะครับ แต่อย่างที่บอกไปครับคืออันนี้มัน full combo พอมีสองตัวนี้ แต่ถ้าในเกิดในกรณีที่ว่า เราไม่มีสองตัวนี้หรือว่าตัวนี้ไม่ขึ้น แค่ตัวนี้ไม่ขึ้นอ่ะ แต่เรายังไม่มีสี่ dam เนี่ย เราก็จะทำการเดี๋ยวขออนุญาตถอย กลับก่อน ถ้าสมมุติอาไดไลออนไม่ขึ้น แล้วเรา break ride ไม่ได้ แล้วเรายืนเป็นตัวนี้ หรือยืนเป็นตัวทวนติเมตเกตไดไคเซอร์ก็ดีนะครับนะ ให้เราทำการ stride เล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โดย stride เพื่อเติมมือปุ๊บ นะครับ แค่นี้ก็พอนะครับ แล้วก็ลงให้มันเต็ม สนามไปนะครับนะโอเค ลงเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตีข้างนะครับนะ หรือจะตีข้างก่อนก็ได้ แล้วก็ตี van ตี van ปุ๊บก็ counter blast หนึ่งแล้วก็หงายการ์ดหนึ่งใบ G zone ถ้าไม่จำเป็นอะไรก็หงายโอเมก้าไปก่อนเลย ถ้าคิดว่าไม่ได้ใช้ โอเคอะ และเสร็จปุ๊บตีตีฮิต อ่าอะไรก็ rest rest ลุกๆตีตีไปอย่างเงี้ยครับนะ จนอ่าทำการ break ride ได้ค่อยเบรกเพราะว่าพี่เข้าใจนะว่าทุก turn อ่ะอ่าตัวปลดเบรกมันอาจจะไม่ขึ้นก็เป็นไปได้ เพราะถ้า search ไม่ได้เหมือนรอยอนอย่างเงี้ย มันจะเล่นยากนะครับนะโอเค ก็เวลา stride อะครับ ให้ยังไงก็ได้อะ ให้การ์ดที่หงายหน้าใน G zone อะมันมีห้าใบห้าใบน้องๆอ่านถามพี่ทำยังไงก็คืออันนี้เกียร์ stride ครั้งที่หนึ่งสมมุติใน turn ต่อมาเรายัง stride ได้เงี้ยเราตี van เราก็ counter blast อีกหนึ่งอะเพื่อหงาย G zone เล่นๆอะหงายไปเถอะนะครับนะโอเคแล้วทีเนี้ย ถ้าเขารู้เฮ้ยเดี๋ยวมันเบรกมามันเตะการ์ดได้มันแรงนะครับ เราจะกดเขาด้วยคีโดยการลง X Tiger ได้ พอทีเนี้ย จะตีด้วย X Tiger มันต้องหงายอีกหนึ่งมันจะบวก สี่พัน ตามจำนวน อ่าการ์ดที่หงายใน G Zone ตอนนี้คือยังไม่ได้หงายตัวเองตอนตีด้วยต้องนับก่อน สี่ สี่ สอง แปด สาม สอง สี่ สี่ สิบหก สิบหก อันนี้บวก boost สามหมื่น นี่ก็สี่หกแล้วนะ แค่นี้ก็พอแล้วนะ หรือถ้าสมมุติเกิดไม่มี boost นะครับ ตัว boost หายอะไรก็ พอตอนตีหงายปุ๊บบวก สองหมื่น ครับ เป็น สี่หมื่นหกพัน เหมือนกัน นะครับอ่า สี่ ห้า ยี่สิบนะครับนะสมมุติอ่ะตีไปปุ๊บ อันนี้สามหนึ่งบวกยี่สิบห้าหนึ่งแค่นี้เอง ง่ายๆนะครับนะก็มีสองที่อันนี้คือกดนะครับตีฮิตปุ๊บสามารถ rest ได้อีกลุกกลับขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ตีอาจจะใช้อีกครั้งหนึ่งหรือจะไม่หงายหน้าอีกรอบหนึ่งก็ได้ตีอีกทีหนึ่งก็กดดันแล้วนะครับเพราะมันเช็คได้สามไดนั่นเองโอเคจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ ช็อตกดดันก็คือเราจะทำยังไงก็ได้ครับให้พลังมัน สี่หมื่นหนึ่งพัน แต่ว่าต้อง ใช้พวกปีศาจอะไรพวกเนี้ยเล่นไปก่อนต้นเกมนะครับนะแล้วค่อยกด X Tiger มันจะดูคุ้มกว่าเพราะว่าพลังมันก็แรงอยู่แล้ว นะครับโอเคและทีนี้ก็ถ้าเป็น step อย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนเดิมก็ limit break สี่ปลดเบรกอาจจะไม่ขึ้นอะไรก็ break ride counter blast หนึ่งทำการ seek mate อะไรก็ว่าไปต่างๆนานานะครับนะแล้วก็ดูกองถ้ากองเหลือน้อยมากๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อยากจะเตะให้มันได้ชัวร์ๆถ้ามีเกรดสามอยู่ใน drop อะไรอีกใช้ skill Digest นะครับผมนะเก็บเกรดสามจากใน drop โปะไว้ top deck บวก van สี่พันสับกองคิดก็สามารถ counter blast หนึ่งจั่วได้หรือจะไม่จั่วก็แล้วแต่นะครับตามใจ นะ อันนี้ก็คือลูกเล่นของมันประมาณนี้ โอเค ก็ขอบคุณมากแล้วกันที่ติดตามในวันนี้นะครับนะถ้าชอบก็กดไลค์ติดตามกด Subscribe นะครับฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป deck profile ดีๆ อย่างนี้ให้ดูอีกแน่นอน สุดท้ายนี้ครับพูดร้าน CJR เมกาพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิป deck profile ครั้งหน้าพวกเราผมสวัสดีครับ